มาฮอดสวยๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแดดค่ะ นี่มันเห็ดผึ้งหวานนะคะพี่น้อง เบิ่ง ไก่เจ้าขึ้นนี่เบิ่งพุ้น งามคักบ่ เห็ดกอแดงค่ะ ทางพุ้นก็มีค่ะพี่น้อง เบิ่งเลยค่ะ เห็ดกอแดง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะ ที่ส่งข้อมูลบอกกันนะคะ ว่าเห็ดทางเพชรออกนะคะ เพราะว่าไก่ก็บ่ได้มาหลายมื้อคือกัน หมานอยู่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง โอ้ อ่อนซ้อน จั่งซี้นะคะ อ่อนๆ นี่ ถ้าดอกอ่อนๆ เพิ่นนำเฮาบีบเข้าไปทางใน เพิ่นสิเป็นสีขาวๆ จั่งซี้นะคะ แกงแซ่บค่ะ ใส่เกลือย่างก็แซ่บคือกัน โอ้ พี่น้อง ไก่ได้พอกินแล้วเด้อค่ะ นี่ก็เป็นป่าเห็ดหำฟานนี่กันค่ะพี่น้อง โอ้ย เห็น ก็สิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง เหลืองเต็มดินค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ คันแม่นอีพ่อนี่ อีพ่อว่าเอาไปย่างเนาะ เห็ดอันนี้แม่แม่ <laughs> เหลืองเต็มอีหลีค่ะ แม่นบ่ หลายอีหลีป่านี่ แต่ป่าตำรวจก็บ่ทอ เห็ดองค์นกอีแม่
เห็ดก้นโคกอันนี้
โอ้
ขาว
เออ แม่นอยู่ตัวละ ทีแรกนึกว่ามันเห็ดยาง บ่แม่น
แล้วปีนท้องไว้ให้ตั้งสองดอก
เห็ดหน้าแหล่ค่ะ โอ้ ไข่เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง ฮอยเพิ่นเคี่ยหมุนๆ ค่ะ สองไข่ สองไข่เลยค่ะ สีใด เบิ่งสีนะคะ ขาวค่ะ เบิ่งหม่องนี้ค่ะ เห็ดอันเผิ้งขมนะคะ เห็ดเผิ้งลิ้นหมาไหมพี่น้อง เห็ดอันนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ เวลาเราต้มดอกเพิ่นสิหั่นๆ ขึ้นนะคะ แซ่บคักแล้วค่ะ นี่ก็เป็นไข่เห็ดระโงกกันค่ะพี่น้อง ทางผุ้นก็มีไข่หนึ่งค่ะ แกะๆ เบิ่งแล้วเป็นไข่เห็ดระโงกขาวนะคะพี่น้อง แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ปานใดนะคะทางนี้ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ มีไข่หนึ่งค่ะพี่น้อง อันป่าที่เฮามาหานะคะพี่น้อง มันจะเป็นใบไม้จั่งซี้ เห็นบ่ ค่อนข้างหนาเลยเด้อค่ะใบไม้ แตกค่ะ มันต้องเคลียร์นะคะ ฮอยเพิ่นเคลียร์ก็คักอยู่เด้อค่ะเพิ่น เคลียร์อีหลีอีหลีจั่งซี้พ้อเห็ด แต่ว่าเห็ดนี่มีแต่ดอกงามๆ ค่ะป่านี้ กอแดงค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ ดอกแข็งๆ นะคะ โอ้โอ้ มันกระตาค่ะพี่น้อง หลายเติบค่ะ นี่มันเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง อุ้ย ดอกแข็งดีค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นะคะ นี่หนามฟานค่ะ หำฟาน หำฟาน ดอกน้อยๆ จั่งซี้ก็ว่ามันอ่อนดีนะคะ เห็นบ่ เฮาลูบจั่งซี้ออกง่ายๆ ค่ะ นี่ หลุดออกหมดนี่ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ นี่หม่องละดอก เห็ดหน้าแหล่ค่ะ โอ้ ดอกกีๆ ก็มีนะคะพี่น้อง กีๆ น้อยๆ ก็มี ไก่สิบ่เอาได้ ไก่สิเอาแต่กีพอกินนะคะ นี่นะคะ เห็ดดินหรือว่าเห็ดแป้งขาวค่ะ ป่านี่เห็ดรวมเก็บม่วนอยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดถ่านค่ะดอกนี้ เป็นเห็ดผึ้งหวานเนี่ยค่ะ โอ้ย สีคือใบไม้ค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ หนาดีอยู่เด้ค่ะพี่น้อง กอแดงค่ะ เปิดใหม่ขึ้น ตีแตกมาแล้วนะพี่น้อง กอแดงค่ะ โอ้ย เดี๋ยวมันไข่นี่ไข่ว่าไงพี่น้อง ดอกขาวๆ เนี่ยเป็นเห็ดก้นครกนะคะพี่น้อง นี่นะ เห็ดกอแดงค่ะ เห็ดขี้ไก่เดือนค่ะ กินได้เด้อค่ะ นี่สิมีรองเท้าคล้ายๆ กับเห็ดระโงก แต่ว่าดอกเพิ่นนี่สิเป็นสีเทาๆ จั่งซี้ค่ะ เห็ดไส้เดือนค่ะ ขี้ไก่เดือนบ้านเฮานะคะพี่น้อง โอ้โอ้ เดี๋ยวไปใส่กะต่านะแม่ใหญ่ เห็ดกอแดงค่ะ ดอกงามเลยพี่น้อง กอแดงค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ ทางพุ้นก็มีค่ะพี่น้อง นี่เลยค่ะ เห็ดกอแดง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะ ที่ส่งข้อมูลบอกกันนะคะ ว่าเห็ดทางเพชรออกนะคะ เพราะว่าไก่ก็บ่ได้มาหลายมื้อคือกัน หมานอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ เบิ่ง มันพอเอาดอกล่ะค่ะ ดอกส่ำนี้
ใช่ เขากินโค้ก เขาจะสู้ซ่าเลย
ตาหัก เห็ดผึ้งน้อยค่ะ แล้วก็เห็ดหน้าแหล่นะคะ นี่ก็เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ตรงนี้เป็นเห็ดกอแดงค่ะ สามดอกเลยค่ะ โอ้ งามค่ะพี่น้อง ทางนี้เป็นเห็ดผึ้งขมค่ะ ว่าเห็ดผึ้งลิ้นม้าค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่เป็นเห็ดเผิ้งค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆ แล้วนะคะพี่น้อง ไก่ก็สิพาพี่น้องออกเมือเลยค่ะ ก็เนื่องด้วยมื้อนี้ไก่ก็มาพาพี่น้องมาสวยแล้ว คนก็หลายค่ะ แต่ว่าเห็ดเฮาก็หมานอยู่ดอก เดี๋ยวไว้มื้ออื่นเฮาค่อยมากันใหม่นะคะ ก่อนเฮาสิออกจากป่านะคะ พี่น้อง ไก่ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งเห็ดจักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นตระกูลเห็ดเผิ้งที่ว่าเฮาได้มานะคะ ในป่านี้ ก็สิมีอันแรกค่ะ เป็นเห็ดเผิ้งขมหรือว่าเห็ดเผิ้งลิ้นหมานะคะ ตรงนี้มีรสชาติขมนะคะ พี่น้อง เวลาสิกินต้องเอาไปต้มน้ำออกก่อนนะคะ ต้มออกจากน้ำสองน้ำแล้วค่อยเอาไปแกงค่ะ ตัวนี้เป็นเห็ดเผิ้งหวานค่ะ ล้างออกแกงได้เลยค่ะ เห็ดเผิ้งคามค่ะ ลักษณะดอกก็สิเป็นสีดำๆ แบบนี้ ทางล่างก็สิเป็นคือฮังเผิ้งนะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็หวานค่ะ แกงได้เลยคือกัน ตัวสุดท้ายนี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งจอกค่ะ ทางเทิงดอกก็จะเป็นสีจังสีนะคะ ออกน้ำตาลเนี่ยจังสี ทางล่างก็สิเป็นสีเหลืองๆ นะคะ เป็นตะไคร้คือกันแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็หวานคือกันค่ะ แกงได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง โอ้ย มีทุกแนวเลยค่ะ เห็ดดิน เห็ดแดงค่ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดระโงกก็มีค่ะ เห็ดเผิ้งหวาน เผิ้งขม สารพัดเห็ดค่ะ ป่าไม้ทางเพชรบุรีหม่องนี้ที่ว่าลูกเพจเพิ่นบอกให้มานะคะ ขอบคุณลูกเพจหลายๆ เด้อค่ะ หมานคักอยู่ค่ะมื้อนี้ น้องชายช่องหมูน้อย channel เพิ่นก็ได้หลายคือกันนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ